น้ำเงินเหลืองเรื่องลือชื่อไกรสอน เกียรติจากคำคณาทรกองไกล เลือดจากคำการกีฬาปากเรียงไกร เราพร้อมใจ รวมรักสามัคคี
เมื่อปีพุทธศักราช 2447 ได้ถือกำเนิดโรงเรียนประจำจังหวัดลำพูน ชื่อว่าโรงเรียนวิทยาคม ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามให้ว่า โรงเรียนจักรคำคณาทร ตามพระนามของพลตรีมหาอมาตย์โทเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่ 10 ผู้ก่อตั้งโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน จวบจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาคือ มุ่งเป็นสถานศึกษาคุณภาพมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยสู่ความเป็นเลิศ สร้างผู้นำสร้างสรรค์สังคม และสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ สอดคล้องกับปรัชญาการศึกษาของโรงเรียนที่ว่า การศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม ภายใต้ร่มเงาของธงน้ำเงินเหลือง สีประจำสถาบัน ร่มเงาของทิวสน ต้นไม้ประจำโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ตั้งอยู่เลขที่ 426 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 โรงเรียนได้จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ บริหารงานโดย นายมานัส นพคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางทิพย์อุบลสิริบูรณ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารวิชาการ นายศรีวัยโยกาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางสาวฐานิตานพฤทธิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารบุคคล นายถวิลชัยยา รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียน รางวัลเกียรติยศและผลงานที่คัดสรรโดดเด่น ในปีการศึกษา 2561 และปีการศึกษา 2562 มีดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ได้คัดเลือกนางสาวอาริยากาวิน เพื่อเป็นตัวแทนแห่งประเทศไทย ในการนำเสนอผลงานวิชาการดาราศาสตร์แห่งชาติสำหรับนักเรียน ในงาน 21 Junior Session of Astronomy Society of Japan 2019 ระหว่างวันที่ 14-21 มีนาคม 2562 ณ โฮเซยูนิเวอร์ซิตี้ ประเทศญี่ปุ่น ได้รับคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่าย 2 ปีการศึกษา 2561 สาขาฟิสิกส์ นายภากร พันวัง นักเรียนชั้นม. 5/11 สาขาดาราศาสตร์ นางสาวนันทพัฒน์ วงศ์วิวัฒน์ นักเรียนชั้นม. 4/2 สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ได้คัดเลือกนางสาววรารี ชัยประสบ และนางสาววรินทิรา คำมะยอม เพื่อเป็นตัวแทนแห่งประเทศไทย ในการนำเสนอผลงานวิชาการดาราศาสตร์แห่งชาติสำหรับนักเรียน ณ มหาวิทยาลัยสึคุบะ เมืองสึคุบะ ประเทศญี่ปุ่น ได้รับคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่าย 2 ปีการศึกษา 2562 สาขาชีววิทยา นางสาวปฏิพร หอมคำมา นักเรียนชั้นม. 5/2 สาขาดาราศาสตร์ม.ปลาย นายณัฐพงษ์ ดาวเรือง นักเรียนชั้นม. 4/14 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นักเรียนได้รับคะแนน 100 คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนได้รับคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการค่าย 2 สาขาคณิตศาสตร์ ณ ศูนย์โอลิมปิกวิชาการ สอวน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นักเรียนได้รับคะแนน 100 คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/12 โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดลำพูน ในโครงการห้องเรียนพิเศษทางด้านคณิตศาสตร์ Gifted Math ภาคเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การนำเสนอผลงาน ชื่อความสัมพันธ์ของรากที่ 2 ของผลรวมแฟกทอเรียล และจำนวนกำลังสอง ในการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการการแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาคอมพิวเตอร์ รางวัลรองแชมป์โลกอันดับ 2 การแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ World Robot Olympic 2018 สนามชิงแชมป์ระดับนานาชาติ ระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2561 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลแชมป์ประเทศไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี เรกูล่า การแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ World Robot Olympic 2018 สนามชิงแชมป์ประเทศไทย ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 2561 ณ ขอนแก่นฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างโมชั่นอินโฟกราฟิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 การแข่งขันหุ่นยนต์ในเวทีระดับนานาชาติ งาน International Robot Olympic 2019 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับนานาชาติ ได้รับรางวัลเทคนิคยอดเยี่ยม รายการ Mission Challenge การแข่งขันหุ่นยนต์ในเวทีระดับนานาชาติ งาน International Grand Challenge 2019 จากรางวัลเกียรติยศ และผลงานคัดสรรโดดเด่นที่โรงเรียนได้รับ ทำให้โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ลูกจักรคำ เป็นผู้นำสร้างสรรค์สังคม